ที่ที่สัมผัสแล้วผู้หญิง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่คัดค้านและยังอยากให้สัมผัสไปเรื่อยๆการสัมผัสที่ดูเล็กน้อยแต่กลับมีประสิทธิภาพมหาศาลผู้ชายหลายคนสงสัยว่าทำไมบางคนถึงสัมผัสผู้หญิงได้อย่างเป็นธรรมชาติอ่อนโยนและผู้หญิงไม่เพียงไม่คัดค้านแต่ยังหลงไหลในขณะที่บางคนแค่ยื่นมือออกไปก็ถูกหลบเลี่ยงคำตอบชัดเจนมากไม่ใช่ทุกการสัมผัสจะเหมือนกันวิธีที่คุณสัมผัสอารมณ์ที่คุณส่งผ่านและตำแหน่งที่คุณเลือกที่จะเริ่มต้นเป็นตัวตัดสินทุกสิ่งผู้หญิงไม่กลัวการถูกสัมผัสพวกเขาแค่กลัวการถูกสัมผัสผิดวิธีผิดเวลาและโดยคนที่มีอารมณ์ไม่ มาถูกต้องแต่เมื่อคุณรู้วิธีเลือกจุดสัมผัสที่ละเอียดอ่อนกระตุ้นอารมณ์อ่อนโยนในตัวเธอผู้หญิง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะไม่คัดค้านหรือแม้แต่พร้อมที่จะเปิดใจและคาดหวังมากกว่าเดิม บทความนี้จะนำคุณไปสำรวจจุดสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้คุณเข้าถึงผู้หญิงจากระดับความปลอดภัยความอบอุ่นความไว้วางใจค่อยๆนำพาพวกเขาเข้าสู่สภาวะ อ่อนโยนเปิดใจและหลงไหลจุดสัมผัสที่ช่วยให้ผู้ชายเข้าถึงหัวใจของผู้หญิงหนึ่ง มือคู่มือที่นำพาเธอด้วยความมั่นคงและอ่อนโยนผู้หญิงมักตัดสินผู้ชายจากวิธีที่เขากุมมือเธอการจับมือที่แข็งแรงเกินไปหยาบกระด้างอาจทำให้เธอรู้สึกกังวลการจับมือที่หลวมเกินไปกลับทำให้เธอรู้สึกขาดการปกป้องคุณต้องการการจับมือที่พอดีไม่บีบแน่นไม่ปล่อยหลวมราวกับกระซิบว่าฉันจะปกป้องเธอแต่จะไม่ควบคุมเธอนอกจากนี้การลูบนิ้วเบาๆการนวดฝ่ามือหรือการประกบมือของคุณเบาๆกับมือของเธอขณะสนทนาคุณกำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนละเอียดอ่อนที่ส่งผ่านผิวหนังกระตุ้นเส้นประสาทรับความรู้สึกในตัวเธอผลลัพธ์เธอจะปะ ล่อยให้คุณสัมผัสความรู้สึกปลอดภัยจะหลั่งไหลเข้ามาหัวใจจะค่อยๆเปิดออกสอง เส้นผมสัมผัสถึงความทรงจำที่อ่อนโยนที่สุดผู้ชายมักมองข้ามเส้นผมแต่ที่นี่เป็นพื้นที่ที่เชื่อมโยงกับความรู้สึกสงบสุขในจิตใจผู้หญิงอย่างแน่นหนาลองนึกย้อนไปในวัยเด็กใครที่ลูบผมเธอ แม่คนในครอบครัวคนรักมักจะทำเช่นนั้นเมื่อคุณลูบผมเธอคุณกำลังกระตุ้นความรู้สึกรักและได้รับการปกป้องในจิตใต้สำนึกของเธอวิธีลูบใช้นิ้วมือค่อยๆลูบผ่านผมหลีกเลี่ยงการกระชากแรงๆอาจรวมกับการมองด้วยความรักหรือจูบเบาๆที่หน้าผากเมื่อเธอเอนศีรษะซบไหล่คุณผลลัพธ์เธอจะปล่อยให้คุณสัมผัสรู้สึกถึงความรักอันอ่อนโยนอยากจะพิงคุณนานขึ้นสาม ต้นคอและคอบริเวณที่อ่อนไหวสูงมากกระตุ้นสัญชาตญาณอ่อนโยนคอและต้นคอเป็นจุดรวมของเส้นประสาทรับความรู้สึกมากที่สุดนี่คือบริเวณที่ใกล้กับโซนปลอดภัยแต่กระตุ้นอารมณ์รุนแรงได้ง่ายวิธีสัมผัสใช้นิ้วมือหรือหลังมือลูบเบาๆหลังต้นคอจากโคนผมลงไปถึงคอเมื่อเธอเอียงศีรษะหรือเปิดเผยคอให้จูบเบาๆที่คอพร้อมกับลมหายใจแผ่วเบาข้างหูข้อควรระวังบริเวณนี้อ่อนไหวมากต้องได้รับการยินยอมและอารมณ์สูงพอจึงจะควรสัมผัสหากทำถูกต้องเธอจะไม่เพียงแค่ปล่อยให้สัมผัสแต่ยังจะสั่นสะท้านเล็กน้อยเอนตัวเข้าหาคุณผลลัพธ์ กระตุ้นความรู้สึกผูกพันใกล้ชิดนำพาเธอเข้าสู่สภาวะที่เปิดรับความใกล้ชิดมากขึ้นสี่ เอวสัมผัสถึงความรู้สึกของการเป็นเจ้าของและได้รับการปกป้องการวางมือเบาๆที่เอวเมื่อพาเธอเดินผ่านฝูงชนหรือเมื่อทั้งสองยืนใกล้กันเป็นการกระทำที่เป็นธรรมชาติมากแต่กลับดูเป็นลูกผู้ชายอย่างยิ่งสารที่ซ่อนอยู่เธอเป็นของฉันฉันจะปกป้องเธอวิธีสัมผัสเมื่อเคลื่อนไหวให้วางมือเบาๆที่หลังเอวค่อยๆนำทางเธอไปเมื่อนั่งข้างๆอาจวางมือบนหลังเอวเธอและคงไว้ในท่าที่สบายไม่ฝืนผลลัพธ์เธอไม่เพียงปล่อยให้สัมผัสแต่ยังรู้สึกได้รับการเป็นเจ้าของอย่างอ่อนหวานเปิดใจและใกล้ชิดมากขึ้นห้า แก้มและใบหน้า กระตุ้นความรักใคร่และการให้เกียรติผู้หญิงที่รักใคร่จะอ่อนไหวมากกับการกระทำที่อ่อนโยนบริเวณใบหน้าการลูบแก้มเบาๆขณะมองตาเธอการสัมผัสริมฝีปากเบาๆที่แก้มอาจทำให้เธอละลาย รู้สึกได้ว่าคุณไม่ได้แค่ต้องการทางกายแต่ยังให้เกียรติเธออย่างแท้จริงวิธีสัมผัสอย่าเพิ่งรีบสัมผัสทันทีที่ใกล้ชิดกันปล่อยให้บรรยากาศเป็นกันเองก่อนเมื่อเธอมองคุณด้วยสายตาที่อ่อนโยนค่อยๆลูบแก้มพร้อมกับรอยยิ้มหรือคำกระซิบอ่อนโยนผลลัพธ์เธอจะปล่อยให้สัมผัสความรู้สึกรักใคร่จะท่วมท้นง่ายต่อการก้าวไปข้างหน้า ในด้านความสัมพันธ์ทางอารมณ์หก ริมฝีปากสัมผัสสุดท้ายที่เต็มไปด้วยพลังเมื่อมีความผูกพันทางอารมณ์เพียงพอจากการสัมผัสบริเวณก่อนหน้าการสัมผัสริมฝีปากคือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญริมฝีปากของผู้หญิงคือประตูแห่งการเปิดรับการจูบเบาๆไม่รีบร้อนจะช่วยให้เธอรู้สึกถึงความละเอียดอ่อนของคุณข้อควรระวังอย่าจูบอย่างเร่งรีบสร้างบรรยากาศที่ใกล้ชิดจากนั้นสัมผัสริมฝีปากเบาๆช้าๆสังเกตปฏิกิริยาผลลัพธ์หากทุกขั้นตอนก่อนหน้านี้ทำถูกต้องเธอจะปล่อยให้สัมผัสหลับตาเบาๆและตอบสนองอย่างกระตือรือร้นสัมผัสให้ถูกจุดเพื่อเข้าถึงส่วนลึกศิลปะของชายผู้ละเอียดอ่อนสัมผัสตรงไหนที่ผู้หญิง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะไม่คัดค้าน มันไม่ใช่แค่การสัมผัสร่างกายแต่เป็นการสัมผัสอารมณ์และจิตวิญญาณของเธอก่อนจงจำไว้ว่าอย่าเร่งรีบจงละเอียดอ่อนและอดทนทุกจุดสัมผัสต้องมาพร้อมกับความเคารพความรักและอารมณ์ที่จริงใจอย่าสัมผัสเพียงเพื่อสนองความต้องการจงสัมผัสเพื่อบอกเธอว่าฉันรักในตัวตนของเธอ ฉันอยากให้เธอมีความสุขเมื่ออยู่กับฉันเมื่อคุณทำได้ผู้หญิงจะไม่เพียงแค่ปล่อยให้สัมผัสแต่ยังพร้อมที่จะเปิดประตูหัวใจต้อนรับคุณในฐานะผู้ชายที่พวกเธอเฝ้ารอคอยเพราะสำหรับผู้หญิงแล้วการสัมผัสที่ละเอียดอ่อนคือวิธีที่เร็วที่สุดในการกระตุ้นอะ รามความรักและความยินยอมที่ลึกซึ้งที่สุดในใจพวกเธออย่าแตะริมฝีปากสัมผัสตรงนี้ต่างหากที่ทำให้ผู้หญิงวัยห้าสิบลุกเป็นไฟด้วยความปรารถนาเมื่อพูดถึงความปรารถนาและความกระหายทางเพศส่วนใหญ่จะนึกถึงวัยหนุ่มสาวช่วงเวลาที่ฮอร์โมนพลุ่งพล่านร่างกายเต็มไปด้วยพลังชีวิตดวงตาเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นแล พระตื่นเต้นที่จะสำรวจและเมื่อพูดถึงผู้หญิงวัยห้าสิบมักจะนึกภาพความสงบความเงียบสงบหรือแม้แต่ความแห้งแล้งทางอารมณ์แต่ถ้าคุณเคยใกล้ชิดกับผู้หญิงวัยห้าสิบไม่ใช่แค่ทางกายแต่ด้วยหัวใจและความเข้าใจอย่างแท้จริงคุณจะรู้ว่าวัยห้าสิบไม่ใช่จุดจบของความปรารถนาแต่เป็นจุดเริ่มต้นที่น่าประหลาดใจและรุนแรงไม่เร่งรีบเหมือนวัยหนุ่มสาวแต่อารมณ์ทุกอย่างในตัวพวกเขามีความลึกซึ้งและละเอียดอ่อนมากขึ้นอย่าเข้าใจผิดว่าความอ่อนโยนและความสงบของพวกเขาเป็นสัญญาณของความเย็นชาความจริงแล้วในวัยห้าสิบผู้หญิงมีไฟที่คุโชนอยู่ภายใน แต่ทรงพลังพวกเขาไม่ถูกกระตุ้นง่ายๆด้วยการสัมผัสผิวเผินหากคุณมัวแต่จดจ่ออยู่กับริมฝีปากที่เย้าวนหรือหน้าอกที่เคยสง่างามคุณจะพลาดสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดจุดที่สัมผัสแล้วทำให้พวกเขาลุกเป็นไฟจริงๆไม่ใช่ร่างกายแต่เป็นจิตใจอารมณ์และหัวใจของพวกเขาหนึ่ง ผู้หญิงวัยห้าสิบอย่าเรียกพวกเขาว่าเป็นดอกไม้ที่โรยราผู้คนมักพูดว่าวัยหนุ่มสาวเหมือนดอกไม้ที่บานเร็วร่วงโรยเร็วแต่สิ่งนั้นใช้ไม่ได้กับผู้หญิงวัยห้าสิบพวกเขาไม่ใช่ดอกไม้ที่บอบบางรับแสงอรุณอีกต่อไปแต่เป็นดอกไม้ที่บานช้างงดงามสง่างามและเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของประสบการณ์ร่างกายของพวกเขาอาจไม่กระชับเหมือนเดิม แต่จิตวิญญาณของพวกเขาลึกซึ้งและอบอุ่นกว่าที่เคยพวกเขาผ่านพ้นปีแห่งความกังวลเรื่องครอบครัวลูกและงานพวกเขาเคยเสียสละเคยอดทนเคยแบกรับและตอนนี้พวกเขาเริ่มตระหนักว่าพวกเขาก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิต ต่อเพื่อตัวเองรู้สึกรักและสัมผัสถึงความปรารถนาอันลึกซึ้งแต่สิ่งที่พวกเขาต้องการไม่ใช่แค่การสัมผัสทางกายธรรมดาธรรมดาพวกเขาต้องการการสัมผัสด้วยความเคารพความเข้าใจและความห่วงใยอย่างลึกซึ้งสิ่งที่ผู้ชายที่ละเอียดอ่อนเท่านั้นที่จะมอบให้ได้สอง การสัมผัสที่ไม่ได้อยู่บนริมฝีปากแต่อยู่ในที่ที่ผู้ชายมักจะมองข้ามผู้หญิงวัยห้าสิบไม่ได้ถูกกระตุ้นด้วยการจูบที่เร่งรีบอีกต่อไปพวกเขาเคยได้รับการจูบมามากมายในชีวิตทั้งจูบแห่งความรักจูบแห่งการหลอกลวงจูบเพื่อทำหน้าที่ภรรยาแต่มีกี่ครั้งในจำนวนนั้นที่พวกเขาได้สัมผัสถึงหัวใจอย่างแท้จริงผู้หญิงคนนั้นอาจจะร้องไห้ไม่ใช่เพราะคุณกอดเธอแน่นเกินไปแต่เพราะคุณถามคำถามเบาๆว่าเธอมีความสุขไหม พวกเขาอาจจะสับสนไม่ใช่เพราะคุณลูบไล้ผิวหนังของพวกเขา แต่เพราะคุณจับมือพวกเขาในที่สาธารณะแล้วกระซิบว่าฉันยังเห็นเธอสวยเหมือนวันแรกผู้หญิงวัยห้าสิบต้องการการสัมผัสในที่ที่พวกเขามักจะซ่อนเร้นที่สุดที่เก็บซ่อนความเจ็บปวดความปรารถนาที่ไม่ถูกพูดถึงช่วงเวลาเงียบงันที่ไม่มีใครเคยแตะต้อง และเมื่อคุณก้าวข้ามเปลือกนอกที่แข็งแกร่งไปถึงส่วนจิตวิญญาณนั้นคุณจะทำให้พวกเขาเปิดใจและลุกเป็นไฟอย่างแท้จริง สาม ปัญญาและความเข้าอกเข้าใจตัวเร่งปฏิกิริยาของความปรารถนาในวัยกลางคนความปรารถนาในวัยหนุ่มสาวมักจะเชื่อมโยงกับความกระหายทางเพศแต่ความปรารถนาของผู้หญิงวัยกลางคนเชื่อมโยงกับปัญญาและความเข้าอกเข้าใจพวกเขาต้องการใครสักคนที่สามารถพูดคุยกับพวกเขาได้ทุกเรื่องตั้งแต่บทกวีเก่าๆบาดแผลเก่าๆไปจนถึงความฝันที่ไม่เคยบอกใครๆสักคนที่สามารถนั่งเงียบๆข้างพวกเขาสักสองสามชั่วโมงโดยไม่พูดอะไรเลยแต่ก็ยังทำให้หัวใจของพวกเขาสั่นไหวเพราะรู้สึกว่าได้อยู่กับคนที่ใช่ผู้หญิงวัยห้าสิบไม่ได้รักด้วยรูปลักษณ์พวกเขารัก ด้วยการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้งการสัมผัสจิตใจของพวกเขาทำให้พวกเขารู้สึกว่าได้รับการรับฟังได้รับความเข้าใจคุณได้กระตุ้นความปรารถนาที่ยั่งยืนที่สุดนั่นคือความปรารถนาที่จะรวมเป็นหนึ่งกับจิตวิญญาณอื่นและเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นพวกเขาจะแสดงให้คุณเห็นถึงด้านที่ดุดันและเร่าร้อนที่แม้แต่ตัวพวกเข หาเองก็เคยลืมไป สี่ ความปลอดภัยบริเวณที่อ่อนไหวที่สุดของผู้หญิงวัยกลางคนในวัยห้าสิบผู้หญิงผ่านพ้นมรสุมมามากพอที่จะเข้าใจว่าความรักเป็นสิ่งสวยงามแต่ความรู้สึกปลอดภัยคือสิ่งที่ทำให้พวกเขายังอยู่คุณอาจทำให้พวกเขาสั่นไหวด้วยการกระทำที่โรแมนติกแต่ถ้าคุณไม่มอบพื้นที่ให้พวกเขาพักพิงทางอารมณ์พวกเขาจะถอยห่างจะปิดกั้นจะกลับสู่โลกของตัวเองจงจำไว้ว่าการสัมผัสที่ทำให้ผู้หญิงวัยห้าสิบเกิดความปรารถนาไม่ได้อยู่ที่ผิวหนังแต่อยู่ที่ความรู้สึกได้รับการปกป้องพวกเขาไม่ฝันถึงเจ้าชายขี่ม้าขาวอีกแล้วแต่ต้องการเพียงชายที่รู้จะเช เด็ดน้ำตาเมื่อพวกเขาท้อแท้รู้จะนั่งเงียบๆข้างๆเมื่อพวกเขาต้องการความเข้าใจและรู้จะพูดว่าฉันอยู่ตรงนี้เมื่อพวกเขารู้สึกโดดเดี่ยวท่ามกลางชีวิต ห้ ความทรงจำ การปลุกตัวตนที่แท้จริงที่ถูกลืมผู้หญิงวัยห้าสิบใช้ชีวิตอยู่กับความทรงจำพวกเขาเคยมีฤดูแห่งความรักที่เร่าร้อนบ่ายฝนพรำที่โอบกอดการเดินทางที่ไร้จุดหมายและแม้กระทั่งคำสัญญาที่ไม่เคยถูกรักษาไว้เมื่อคุณรื้อฟื้นกระตุ้นและให้คุณค่ากับชิ้นส่วนความทรงจำเหล่านั้นคุณกำลังปลดล็อกส่วนที่เป็นผู้หญิงมากที่สุดอ่อนโยนที่สุดและเย้ายวนที่สุดในตัวพวกเขาอย่าเพียงแค่สัมผัสร่างกายจงสัมผัสความทรงจำที่พวกเขารักษาไว้เพลงเก่าๆบทกวีเก่าๆกลิ่นหอมที่คุ้นเคยทั้งหมดนี้สามารถทำให้พวกเขาสั่นสะท้านราวกับ เพิ่งรู้จักความรักครั้งแรกผู้หญิงวัยห้าสิบไม่ต้องการใครมาเตือนความจำถึงวัยหนุ่มสาวเพราะพวกเขาไม่ได้สูญเสียมันไปพวกเขาแค่ซ่อนมันไว้ลึกๆรอคอยใครสักคนที่ละเอียดอ่อนซื่อสัตย์และมีอารมณ์มากพอที่จะปลุกมันขึ้นมา อย่าเข้าใจผิดว่ากาลเวลาได้พรากเปลวไฟแห่งความปรารถนาไปจากพวกเขาความจริงแล้วเปลวไฟนั้นยังคอ งลุกโชนคุกรุ่นแต่อดทนรอคอยคนที่ใช่มาจุดประกายอย่ารีบร้อนจูบปากพวกเขาด้วยความคาดหวังว่าพวกเขาจะตอบสนองทางกายจงสัมผัสหัวใจพวกเขาด้วยการรับฟังสัมผัสจิตใจพวกเขาด้วยการสนทนาที่ลึกซึ้งสัมผัสความทรงจำพวกเขาด้วยความเคารพอย่างอ่อนโยนและเมื่อคุณสัมผัสจิตวิญญาณของพวกเขาได้อย่างแท้จริงผู้หญิงวัยห้าสิบจะลุกเป็นไฟด้วยความปรารถนาในแบบที่คุณไม่เคยจินตนาการเพราะสำหรับพวกเขาแล้วสิ่งที่ทำให้พวกเขาเปิดใจไม่ใช่ร่างกายแต่เป็นอารมณ์สิ่งที่ทำให้พวกเขาเสียสละไม่ใช่คำสัญญาแต่เป็นความรู้สึกปลอดภัยและสิ่งที่ทำให้พวกเขารักอย่างหลงไหลไม่ใช่อายุแต่เป็นคนที่รู้วิธีรักพวกเขาด้วยจิตวิญญาณทั้งหมด ยิ่งอายุมากขึ้นผู้หญิงยิ่งอ่อนไหวต่อการสัมผัสในจุดนี้ ผู้คนมักกล่าวว่ากาลเวลาได้พรากวัยหนุ่มสาวไปแต่กลับมอบความงามอีกรูปแบบหนึ่งให้กับผู้หญิงความงามของความลึกซึ้งทางอารมณ์และประสบการณ์ที่ผ่านมายิ่งอายุมากขึ้นผู้หะ ยิ่งไม่เพียงเปลี่ยนไปในรูปลักษณ์ภายนอกแต่ยังเปลี่ยนแปลงในทุกระดับของอารมณ์ความคิดและวิธีที่พวกเขารู้สึกเกี่ยวกับความรักหากในวัยสาวการสัมผัสมือหรือการจูบอย่างซุ่มซ่ามก็เพียงพอที่จะทำให้หัวใจของพวกเขาสั่นไหวเมื่อเข้าสู่วัยกลางคนพวกเขาเริ่มอ่อนไหวมากขึ้นต่อการกระทำที่ละเอียดอ่อนการสัมผัสที่นุ่มนวลแต่แฝงไว้ด้วยความห่วงใยที่จริงใจสิ่งที่แปลกคือยิ่งเติบโตขึ้นผู้หญิงยิ่งอ่อนไหวไม่ใช่กับการสัมผัสทางกายที่เต็มไปด้วยความต้องการทางเพศแต่กลับอ่อนไหวเป็นพิเศษกับการสัมผัสที่ไม่เร่งรีบการสัมผัสที่จะ ตีวิญญาณความโดดเดี่ยวและส่วนลึกที่สุดที่แม้แต่ตัวพวกเขาเองก็มักจะไม่ยอมรับ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงที่เงียบงันแต่ทรงพลังในจิตใจของผู้หญิงวัยผู้ใหญ่เมื่อเข้าสู่ช่วงวัยสามสิบห้า สี่สิบหรือห้าสิบผู้หญิงเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในตัวเองไม่วู่วามอีกต่อไปไม่ใช้ชีวิตตามอารมณ์ชั่ววูบพวกเขาเริ่มใช้ชีวิตช้าลงละเอียดอ่อนมากขึ้นประสบการณ์เกี่ยวกับความรักและการสูญเสียทำให้พวกเขาไม่เปิดใจง่ายๆอีกต่อไปแต่เมื่อใดที่หัวใจสั่นไหวการสั่นไหวครั้งนั้นกลับเป็นความจริงและลึกซึ้งมากเมื่อยังสาวผู้หญิงอาจจะหลงใหลในคำชมของขวัญสวยๆหรือการสัมผัสที่เร่าร้อนและเต็มไปด้วยไฟรักแต่เมื่อเติบโตขึ้น สิ่งที่พวกเขาแสวงหาไม่ใช่การสัมผัสที่รีบร้อนบนผิวหนังแต่เป็นการสัมผัสที่เต็มไปด้วยความเข้าใจในทุกรอยร้าวในหัวใจพวกเขาอ่อนไหวต่อสิ่งเล็กๆน้อยๆสายตาที่ห่วงใยเมื่อเหนื่อยล้ามือที่วางเบาๆบนไหล่เมื่อพวกเขาทอดถอนใจหรือเพียงแค่การจับมือในความเงียบเมื่ออากาศหนาวกระทันหันสิ่งที่ดูเหมือนเล็กน้อยเหล่า นี้กลับทำให้พวกเขาสั่นไหวไม่หยุด สอง การสัมผัสที่ทำร้ายพวกเขาและการสัมผัสที่ทำให้พวกเขากลับมามีชีวิตยิ่งผ่านประสบการณ์มามากเท่าไหร่ผู้หญิงยิ่งเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกการสัมผัสจะทำให้พวกเขามีความสุขพวกเขาเคยถูกทำร้ายด้วยการสัมผัสที่รีบร้อนเห็นแก่ตัวและขาดความรักพวกเขาเคยรู้สึกขนลุกเมื่อใครบางคนเข้ามาใกล้โดยปราศจากความจริงใจพวกเขาเคยต้องยิ้มเพื่อผ่านอ้อมกอดจอมปลอมมือที่สัมผัสพวกเขาเหมือนเป็นนิสัยไม่มีอารมณ์ไม่มีการเชื่อมโยงด้วยเหตุนี้เองที่เคยถูกทำร้ายจากการสัมผัสที่ไร้วิญญาณพวกเขาจึงยิ่งให้คุณค่ากับการสัมผัสที่จริงใจชายคนหนึ่ง ง่งแม้ไม่พูดมากแต่รู้จะใช้มือเช็ดหยาดน้ำตาที่ไหลลงมาบนแก้มรู้จะกอดพวกเขาไว้เมื่อพวกเขาพูดไม่ออกสำหรับพวกเขาแล้วนั่นคือยาเยียวยาการสัมผัสนี้ไม่ได้อยู่บนริมฝีปากไม่ต้องการทางกายภาพมันอยู่ที่ความอดทนความละเอียดอ่อนและหัวใจที่อบอุ่นพอที่จะทำให้พวกเขารู้สึกปลอดภัยเมื่อผู้หญิงวัยกลางคนรู้สึกว่าใด รับการรับฟังได้รับการปลอบโยนแม้เพียงการสัมผัสแก้มเบาๆครั้งเดียวก็ทำให้พวกเขารู้สึกว่าได้รับความรักอีกครั้งเหมือนตอนอายุยี่สิบ สาม ผู้หญิงสูงอายุไม่ต้องการมากนักพวกเขาต้องการเพียงการสัมผัสที่ถูกจุดจุดนั้นไม่ใช่ส่วนที่อ่อนนุ่มของร่างกายไม่ใช่วัยเอวหรือผิวที่เรียบเนียนจุดนั้นคือที่เก็บกักอารมณ์ที่ที่พวกเขากำซ่อนความเจ็บปวดความเหนื่อยล้าหลังจากใช้ชีวิตเพื่อผู้อื่นมาหลายปีผู้หญิงวัยผู้ใหญ่ปรารถนาให้ใครสักคนเข้าใจความแข็งแกร่งที่พวกเขาต้องแบกรับทุกวันพวกเขาต้องการการสัมผัสบนไหล่ไม่ใช่เพื่อหยอกล้อแต่เพื่อแบ่งเบาภาระพวกเขาต้องการใครสักคนที่ละเอียดอ่อนพอที่จะไม่เพียงสัมผัสร่างกายของพวกเขาแต่ยังมองเห็นบาดแผลเก่าที่เคยมีเอ เลือดไหลในจิตวิญญาณของพวกเขาและค่อยๆลูบไล้เพื่อเยียวยาการสัมผัสเช่นนั้นอาจเกิดขึ้นในยามเย็นที่สงบสุขเมื่อชายคนหนึ่งจับมือพวกเขาในห้องครัวหลังจากรับประทานอาหาร มันยังสามารถเกิดขึ้นในบ่ายที่ฝนตกเมื่อใครบางคนวางมือลงบนไหล่พวกเขาอย่างเงียบๆขณะที่พวกเขานั่งเหม่อลอยอยู่หน้าต่างช่วงเวลาที่ดูเหมือนธรรม ด้าเหล่านั้นกลับทำให้พวกเขาจดจำไปตลอดชีวิต สี่ ยิ่งผู้หญิงมีประสบการณ์มากเท่าไหร่พวกเขายิ่งใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกมากกว่าความต้องการทางเพศไม่น้อยที่เข้าใจผิดว่าผู้หญิงยิ่งอายุมากขึ้นก็ยิ่งเบื่อความรักหรือกระหายทางเพศเพราะความขาดแคลนแต่ความจริงแล้วผู้หญิงที่มีประสบการณ์ไม่จำเป็นต้องมีเรื่องอย่างว่าเพื่อรู้สึกว่าตัวเองมีเสน่ห์พวกเขาต้องการความรู้สึกเพื่อรู้สึกว่ายังมีชีวิตอยู่การสัมผัสที่ถูกจังหวะมีค่ามากกว่าการมีเพศสัมพันธ์ที่เร่าร้อนพวกเขาไม่จำเป็นต้องครอบครองใครสักคนแต่ต้องการเพียงการจับมือกันนานๆเมื่อรู้สึกหวั่นไหวพวกเขาไม่ต้องการ การจีบที่ว่างเปล่าแต่ต้องการเพียงอ้อมกอดจากด้านหลังเมื่อพวกเขารู้สึกเหนื่อยล้าด้วยเหตุนี้หากคุณสามารถสัมผัสส่วนที่อ่อนไหวที่สุดในจิตวิญญาณของผู้หญิงวัยผู้ใหญ่ได้คุณจะไม่เพียงทำให้พวกเขาสั่นไหวแต่ยังสามารถอยู่ในใจพวกเขาได้ตลอดไปไม่ว่าจะผ่านไปนานเท่าใดผู้หญิงยิ่งอายุมากขึ้นก็ยิ่งอ่อนไหวไม่ใช่ หน้ากับผิวหนังแต่กับทุกแรงสั่นสะเทือนที่มาจากหัวใจพวกเขาผ่านรอยขีดข่วนมามากพอเข้าใจแล้วว่าความเจ็บปวดคืออะไร ดังนั้นพวกเขาจึงให้คุณค่ากับการสัมผัสที่มาจากความอ่อนโยนความอดทนและความเข้าใจมากกว่าเดิมอย่าพยายามสัมผัสร่างกายของพวกเขาเพื่อช่วงชิงอะไรบางอย่างจงเรียนรู้วิธีสัมผัสจิตวิญญาณของพวกเขาด้วยสายตาที่จริงใจด้วยมือที่อบอุ่นด้วยการอยู่เคียงข้างโดยไม่มีเงื่อนไขเพราะการสัมผัสที่ลึกซึ้งที่สุดคือการสัมผัสที่ทำให้พวกเขาไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไปและเมื่อคุณละเอียดอ่อนพอที่จะตระหนักว่าการสัมผัส รามของผู้หญิงวัยผู้ใหญ่คือการรักษาบางสิ่งที่ล้ำค่ากว่าวัยหนุ่มสาวนั่นคือความไว้วางใจและหัวใจของเธอขอแสดงความยินดีคุณได้ก้าวเข้าสู่โลกภายในที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของผู้หญิงที่เคยรู้จักความรักด้วยหัวใจทั้งหมด ลูบไล้ถูกจังหวะตรงนี้ผู้หญิงวัยกลางคนจะไม่มีวันลืมคุณได้เลย วัยหนุ่มสาวมักจะรักง่ายเพราะสะ หายตาหลงไหลเพราะรูปลักษณ์และเคลิบเคลิ้มเพราะคำพูดหวานๆไม่กี่คำ แต่เมื่อผู้หญิงเข้าสู่วัยกลางคนประมาณสี่สิบหัวใจของพวกเขาจะไม่ถูกพัดพาไปกับสิ่งฟุ่มเฟือยง่ายๆอีกต่อไปพวกเขาเคยรักเคยใช้ชีวิตเคยเสียสละและพวกเขาก็เคยเผชิญกับความเจ็บปวดการถูกละเลยการจางหายไปในสายตาของคู่ชีวิตที่เคยสัญญาว่าจะรักตลอดไปในวัยนั้นผู้หญิงเริ่มใช้ชีวิตแบบเก็บตัวมากขึ้นพวกเขาปรารถนาการดูแลเอาใจใส่ที่ละเอียดอ่อนปรารถนาความรู้สึกได้รับการปลอบโยนได้รับการลูบไล้ไม่ใช่เพื่อกระตุ้นสัญชาตญาณแต่เพื่อเตือนว่าฉันยังคง เป็นผู้หญิงยังคงสมควรได้รับการทนุถนอมผู้ชายที่เข้าใจเรื่องนี้จะไม่รีบร้อนไม่เร่งรีบเขาจะไม่พุ่งเข้าหาผู้หญิงราวกับเป็นผู้ครอบครอง เขารู้วิธีลูบไล้ให้ถูกจังหวะถูกที่ถูกเวลาเพื่อทำให้ผู้หญิงคนนั้นไม่มีวันลืมเขาได้อีกต่อไป เพราะสำหรับผู้หญิงวัยกลางคนบางครั้งเพียงแค่การลูบไล้ที่ถูกจุดก็ทำให้พว ก็รู้สึกประทับใจและจดจำได้มากกว่าคำพูดสวยหรูนับร้อยคำ หนึ่ง ผู้หญิงวัยกลางคนพื้นที่อารมณ์ที่เคยเย็นชาแต่ไม่เคยดับมอดมีสิ่งหนึ่งที่น้อยคนจะเข้าใจเกี่ยวกับผู้หญิงวัยกลางคนภายนอกพวกเขาดูสงบนิ่งแต่ภายในคือเปลวไฟที่กำลังมอดดับเพราะไม่มีใครสนใจที่จะจุดมันขึ้นมาใหม่พวกเขาไม่บ่นเรื่องความเหงาอีกต่อไปและไม่โทษใครอีกแล้วพวกเขาคุ้นเคยกับการถูกทอดทิ้งคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตเหมือนเงาข้างๆชายคนที่เคยเป็นโลกทั้งใบของพวกเขาและด้วยความคุ้นเคยกับความเงียบงันนั้นพวกเขาจึงอ่อนไหวอย่างน่าประหลาดต่อสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่เปี่ยมด้วยความละเอียดอ่อนสายตาที่มองนานกว่าปกติ การจับมือที่กระชับขึ้นหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งการลูบเบาๆที่ต้นคอหลังหรือไหล่ในขณะที่พวกเขาไม่ทันระวังตัว ก็สามารถทำให้พวกเขารู้สึกตกใจราวกับถูกใครบางคนปลุกให้ตื่นจากความฝันอันยาวนานคุณอาจไม่รู้ว่าหลังของผู้หญิงวัยกลางคนคือที่เก็บซ่อนเส้นประสาทรับความรู้สึกมากมายนั่นคือที่รวมของความเหนื่อยล้าคอ หามกดันค่ำคืนที่ต้องตื่นเพื่อครอบครัววันที่ต้องอดทนใช้ชีวิตเหมือนไม่มีใครรักและหากคุณรู้วิธีลูบไล้ให้ถูกจุดเส้นประสาทรับความรู้สึกเหล่านั้นจะตื่นตัวราวกับมีกระแสไฟฟ้าสัมผัส สอง ลูบไล้ไม่ใช่เพื่อกระตุ้นทางกายแต่เพื่อบอกว่าฉันเห็นเธอผู้หญิงวัยกลางคนไม่ต้องการการมีเพศสัมพันธ์ที่เร่าร้อนเหมือนวัยยี่สิบสิ่งที่พวกเขาต้องการคือความเห็นอกเห็นใจในการสัมผัสทุกครั้งเมื่อคุณวางมือเบาๆบนต้นคอเธอลูบไล้ลงมาตามกระดูกสันหลังเคลื่อนไหวช้าๆไม่รีบร้อนไม่วู่วามพวกเขาจะรู้สึกได้ด้วยทุกสิ่งที่ลึกซึ้งที่สุดในจิตวิญญาณของพวกเขานั่นไม่ใช่เรื่องของผิวหนังอีกต่อไปแต่มันคือความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ความรู้สึกได้รับการดูแลอย่างแท้จริงช่วงเวลาที่พวกเขารู้ว่าพวกเขายังคงเป็นผู้หญิงยังคงเป็น ที่ต้องการของใครบางคนที่จะเข้าใจไม่ใช่แค่ผ่านมาแล้วผ่านไปการลูบไล้ที่ถูกจังหวะไม่เหมือนกับการลูบไล้ตามสัญชาตญาณมันคือการนำทางมันคือการรับฟังด้วยมือด้วยลมหายใจด้วยสายตาคุณไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเพียงแค่ลูบไล้ให้ถูกวิธีคุณกำลังบอกพวกเขาว่าฉันไม่ได้แค่ต้องการเธอ ฉันให้เกียรติเธอ สาม ทำไมผู้หญิงวัยกลางคนจึงจดจำการสัมผัสได้ดีกว่าคำพูด ผู้หญิงสาวจำคำพูดหยอดการส่งข้อความราตรีสวัสดิ์แต่ผู้หญิงวัยกลางคนแตกต่างออกไปพวกเขาจำด้วยร่างกายด้วยความรู้สึกที่เคยสัมผัสเคยทำให้พวกเขาสั่นสะท้านการลูบไล้เบาๆหลังต้นคอขณะเธอล้างจานการลูบไล้เบาๆที่หลังเมื่อเธอเหนื่อยล้านั่งตวงอยู่บนโซฟาหรือการนวดเบาๆที่ไหล่เมื่อเธอนั่งเงียบๆกลางดึกทั้งหมดนี้จะฝังลึกในจิตใจของเธอราวกับรอยสักที่มองไม่เห็นเพราะในตอนนั้นเธอไม่ได้แค่รู้สึกด้วยผิวหนังเธอรู้สึกว่าได้รับการมองเห็นได้รับการสัมผัสอย่าง แท้จริงไม่ใช่ในฐานะแม่ไม่ใช่ในฐานะภรรยาที่มีความรับผิดชอบแต่ในฐานะผู้หญิงที่ต้องการความรักต้องการการปลอบโยน สี่ สิ่งที่ต้องจำเมื่อต้องการลูบไล้ให้ถูกจังหวะอย่าสัมผัสเมื่อคุณไม่มีความจริงใจผู้หญิงวัยกลางคนอ่อนไหวมากพวกเขาสัมผัสได้ทันทีหากการลูบไล้ของคุณจอมปลอมหรือเป็นเพียงความต้องการทางเพศจงเริ่มต้นจากบริเวณหลังเสมอค่อยๆลูบไล้จากต้นคอลงมาตามกระดูกสันหลังแล้วไปที่ไหล่ทั้งสองข้างนั่นคือสามจุดที่เก็บซ่อนอารมณ์ที่ถูกกดทับไว้มากที่สุดปรับลมหายใจและสายตาเมื่อคุณลูบไล้ใครสักคนด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความรักด้วยลมหายใจที่สงบนิ่งคุณจะทำให้พวกเขารู้สึกปลอดภัยและเมื่อพวกเขารู้สึกปลอดภัยพวกเขาจะเปิดใจไม่เอ ร่งรีบไม่จำเป็นต้องมีเป้าหมายจงสัมผัสราวกับว่าคุณต้องการเยียวยาไม่ใช่ครอบครองความอ่อนโยนเช่นนั้นต่างหากที่จะทำให้คุณถูกจดจำอย่าประเมินค่าการลูบไล้ที่ถูกจังหวะต่ำไปในโลกของผู้หญิงวัยกลางคนผู้ที่กำลังเผชิญกับความกดดันมากมายกำลังปรารถนาความรักแต่ไม่สามารถเอ่ยปากได้การสัมผัสที่ถูกจังหวะอาจทรงพระ ลังยิ่งกว่าดอกไม้นับพันดอกไม้นับร้อยหรือคำพูดหวานหวานนับร้อยคำคุณไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายที่สมบูรณ์แบบแต่หากคุณรู้วิธีลูบไล้ให้ถูกที่ถูกวิธีด้วยความเข้าใจและจริงใจคุณก็ได้ทำสิ่งที่หลายคนทำไม่ได้นั่นคือการฝังลึกเข้าไปในจิตใจของผู้หญิงที่ผ่านพ้นมาครึ่งชีวิตแล้วพวกเขาจะไม่มีวันลืมการสัมผัสเหล่านั้นไม่ใช่เพราะร่างกายสั่นสะเทือนแต่เพราะจิตวิญญาณของพวกเขาได้รับการปลอบโยนเป็นครั้งแรกหลังจากใช้ชีวิตในความเงียบงันมานานหลายปีและสำหรับผู้หญิงวัยกลางคนนั่นคือของขวัญล้ำค่ากว่าสิ่งอื่นใด